ครับ Toyota Yaris นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกนะฮะ Liquimoly DOT สี่ นะครับเราเปลี่ยนด้วยเครื่องเปลี่ยนอัตโนมัตินะครับ ก็จะได้ความสดใหม่นะฮะน้ำมันก็จะใหม่ทั้งระบบต่อน้ำมันเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนถ่ายกันนะครับ เดินเครื่องกัน เรียบร้อยนะสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ เปลี่ยนด้วยเครื่องก็ไวนะฮะแล้วก็ได้ประสิทธิภาพนะครับ จะไม่มีอากาศน้ำมันเต็มทั้งระบบล้างทำความสะอาดคาลิปเปอร์เรียบร้อยนะครับ ป้องกันน้ำมันเบรกกัดสีล้อแม็กนะครับ
หรือไม่แบบยางเก่าอย่างเงี้ย ยางเก่าแล้วแบบ
เราทำการปลดอุปกรณ์นะครับ เปลี่ยนใหม่ก็จะใสๆแบบนี้เลยนะครับ จะไม่มีคราบดำๆเหลืออยู่นะฮะแต่ก็แวะมาใช้บริการนะครับ LiquiMoly รังสิตครับ เปิดให้บริการทุกวันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ